ไร้ปาฏิหาริย์ พังฟ้าใส พังพลอยทอง ถูกน้ำป่าคร่าชีวิต 5 ตุลาคม 2567 นางแสงเดือนชัยเลิศ ผู้อำนวยการศูนย์บริบาลช้างและประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม และเป็นเจ้าของศูนย์บริบาลช้าง Elephant Nature Park อำเภอแม่แตง ได้เข้ามาในพื้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งริมแม่น้ำแม่แตง เพื่อมาดูช้างแสนรัก หลังจากที่ล้มเนื่องจากถูกน้ำป่าพัดหายไป โดยช้างที่ล้มตัวแรกคือพังฟ้าใสอายุ 16 ปี นางแสงเดือนได้เข้าไปกอดพร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างหนัก โดยบอกว่าจริงๆแล้วพังฟ้าใสเป็นช้างที่ว่ายน้ำเก่ง แต่สุดท้ายก็ไร้ปาฏิหาริย์ ส่วนช้างอีกเชือกที่ล้มอยู่ข้างกองไม้ขนาดใหญ่คือพังพลอยทอง ช้างพิการตาบอดอายุ 40 ปี โดยการจัดการกับช้างทั้งสองเชือก ทางเจ้าของรีสอร์ทยินดีที่จะให้ฝังอยู่บนที่ดินของรีสอร์ท เพราะการเคลื่อนย้ายค่อนข้างลำบากมาก เนื่องจากน้ำในแม่น้ำแตงยังไหลเชี่ยวกราด การนำเครื่องจักรกลหนักหรือรถแบ็คโฮเข้ามาในพื้นที่เป็นเรื่องที่ยากมาก ทั้งนี้นางแสงเดือนตั้งใจที่จะปลูกดอกชมพูพันทิพย์บริเวณที่ฝัง เพื่อที่จะเปลี่ยนความเศร้าให้กลายเป็นความสดใส